ข้างหลังหวยออก ต้องเยียวยาด้วยปลาทูเท่านั้น
อ่ะ ล้างหวยออก เอา
<laughs>
จะมาทานเนี่ย ฉันก็กินปลาหมึกเหมือนเดิม ถึงจะกรอบแค่ไหนก็ไม่เป็นไร
สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับพี่น้องมาเด้อมาเด้อล้างหวยออกกินปลาหมึกโลลาอลังการ
คุณก็ปาดสารแล้วก็ปาดใส่ด้านข้างไปเลย อะ
มาเลยสีบาทซื้อ
ทำไมไม่เทใส่ในนี้นี่ปาดใส่เรียงๆนี้มาแล้ว
บอบอบอของคอยยังมาเห็น มาเด้อพี่น้องเอ้ยมากินเด้อ ตัวอย่างมาเด้อ
นี่ไงแตงเยอะแยะเลย
พอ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 แล้ว
แตงพี่กุ๊ก แล้วอันนี้คืออะไรคงคุณยายซื้อมาเหรอ
ของคอย
เหรอ
ปิ้งหมู
อือหือ โอ้อลังการมาก
แจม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 
อืม เอ้ยแม่แม่กินน้ำนะ
มาแล้วพี่น้อง แต่เกิดเราเคยกินปลาหมึกพี่น้องเอ้ย
เนี่ยมาหาว่าว พอฉันจะกินกูอยู่เลยเลย พี่น้องว่าพี่น้องตามที่พี่น้องเบิ่งคลิปนี่เห็นอยู่ตลอด
อืมบ่ได้เนื้อได้เอ้ยอย่างนั้นแบบ
ในเนื้อได้เอ่ยอะไร
มันแกง
อืม
คือกาขอเนาะ
แล้วแตงให้กินชิ้นหนึ่งสิ ฉันถามว่าแตง
หืม ปลาหมึกซอย น้ำจิ้มบ่แซ่บเนาะ
อืมฮึ เอาน้ำกระเทียมดองเพิ่มนะ ให้เอามาเหยาะใส่กับปลาหมึกอร่อยนะ
บ่มัก
เพราะว่ามันขาดน้ำกระเทียมดองนิดนึง
ไปกินตำบักหุ่งน้ำปลาภูมิปะ
ตำบักหุ่งกับพ่อภูมิพ่อภูมิก็รอน้ำกระเทียมดองกับเรา ทอดปลาทูจ้า หลังสี่โมงแลง ทอดปลาทูหลังสี่โมงแลงจริงๆแล้วเราก็อยากนะเพราะว่า ปลาทูนี่มันมัน แล้วก็จะกลับต่างประเทศจะลอง สิลองเอามาป่นแกะเอาแต่เนื้อมันตำป่นแล้วก็เอา ตำป่นมายาม คั่วพริกให้มันสุกจั่งซี้นะพี่น้องบัดยามเราสิเฮ็ดกินเราจั่งเอาออกมา จะลองซื้อมาดูสักยี่สิบเข่ง มาตำ มันแซ่บอยู่เดะพี่น้องยามเรานึ่งเรานึ่งข้าวเหนียวแล้วก็ กินกับ ป่นปลาทู แล้วก็ตำถั่ว ทอดได้สวยมาก เห็นไหม กินอยู่หน้าบ้านกับคุณแม่
เครื่องถอดหนังอยู่ในเหี้ย
ฮะเอาไปเอาหนังไก่มากินที่ยาย
เอามาดีกว่าไป
น้ำไก่อีกอย่าง
เออหนังไก่ทอด
ดูจ้ะ
อยู่ในบ้านสิ
ใครซื้อ
ค่อย ซื้อไม่เท่ากิน พูนบักหมี่บ่ทันได้มีปัญญาแกะมื้ออื่นพุ่นเนาะยายจั่งแกะเนาะบักหมี่เนาะ
อย่างไร ทุกมีอยู่แต่โอ้
ยังบ่สุก
ทุกมีบ่มีทุกบ่
กินข้าวกินข้าว คึดอยาก เห็นไหมล่ะอร่อยไหมคะ
จ้า
นานเห็นไหมล่ะ
จ้ามาแขวงโม่
<laughs> กวนมากเลยถามหนังไก่
น้ำไฟเจ็ดไปหลังมันบอก
มันเผ็ด
เออ อะไรเผ็ด
ปลาหมึก
เอาฉันถามหนังไก่ตอบสามรอบเลยไม่ตรงประเด็น เอ
เอาไปหลับอ่าน มันก็
ส้มตำค่ะพี่น้อง ส้มตำส้มตำนี่กินกับตากับยาย กับลูกเขยหนังไก่ก็เอามาลงมาด้วย
ยังไทยอยู่บ่
หนังไก่อร่อยอัน
นี่ไหม หนังไก่อร่อยนะเนี่ย
โอ้ย
ฉ่ำ
แต่ว่าไม่เกี่ยงกันนะของหนังกินได้ไม่เป็น
น่าเห็นบ่มันกรอบกรอบกรอบ โอเคจ้าพี่น้องกินข้าวแลง ผู้เฒ่ากินไว้แน่ อืม
เอาพักนี้ได้ก่อน
ข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
โอเค
รับตามิดมิดโอเคจ้า
เผ็ด